Reaction Teaser นะคะทุกคนของค่าย Copy A Bangkok นั่นเองกับ Warofi ไม่ใช่ เป็น War of My ค่ะ เย้นะคะทุกคน
มึงกลัวไอ้โปรดิวเซอร์นั่นไม่พามึงเข้าช่องใหญ่งั้นดิ
คิดว่าคุณจะเป็นคู่จิ้นไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
ไว้
รู้แผนมึงอีกใช่ปะ
ปกติน้องเป็นแบบนี้บ่อยปะพี่ว่ายังไม่เหมาะกับละครช่องว่ะ
ของวงการที่โคตรจะบันเทิงแรงมาก
กูต้องรับผิดชอบจริงๆใช่ไหม
คุณชี ว้าย อู้ Say hi สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RmonS จ้าเย้ มาหาทุกคนเอาเราวันนี้เราจะมาทำการ Reaction Teaser นะคะทุกคนโอ้นี่คือยิ่งใหญ่อลังการมากนะทุกคนของค่าย Copy A Bangkok นั่นเองกับ Warofi ไม่ใช่ เล่นมุกหน่อยเล่นมุกหน่อย <laughs> ก็เห็น ข้างบนคลิปไง อ่านว่า Warofi ไม่ใช่นะจ๊ะเป็น War of My ค่ะ เย้นะคะทุกคน War คืออะไร War คือสงครามสงครามอะไรคะจะเกิดสงครามอะไรเกิดขึ้นจะเกิดการแย่งชิงคู่จิ้นกันหรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนก็เห็นว่าโอเคทาง Copy A Bangkok นี่ก็ปล่อย teaser ออกมาแล้วเราก็ต้องมาดูกันสักนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราก็อยู่กับ Copy A Bangkok เนี่ยมานักต่อนักแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่เป็นคู่บุญของเรานะทุกคนที่เราจะแบบว่าเคียงคู่กันตลอดไป <laughs> โอเคมาดังนั้นคือซีรีส์เรื่องเต็มต่างๆนานาฉันก็ต้องเอามา react แล้วล่ะแต่ดังนั้นวันนี้คือเราก็ต้องมาดู teaser กันก่อนว่าจะมีอะไรบ้างนะทุกคนโอเคไหมตามนั้นอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าไปดูกันเลยค่ะทุกคนกับ War of Y ค่ะ
Hi Hi สวัสดีค่ะ
AIS Original นะคะ
พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Y Galaxy Award ครั้งที่ 11 ค่ะ
พี่เข้าใจว่านี่คือเป้าหมายของใครหลายๆคน แต่อย่าพยายามเพื่อมันเลยครับเพราะถ้าเป็นพี่พี่อยากให้ทุกคนพยายามเพื่อตัวเองแล้ววันหนึ่งครับ รางวัลนี้จะตกเป็นของทุกคนเอง
คู่จิ้นใหม่ ทำเฮี้ยได้ดีอะไรอ่ะ
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา
มึงกลัวไอ้โปรดิวเซอร์นั่นไม่พามึงเข้าช่องใหญ่งั้นดิ
คิดว่าคุณจะเป็นคู่จิ้นไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
ไว้ สงครามผู้จัดการ
อยากแยกแล้วไง
Y Idol
ให้ทุกคนแล้วนะ
รายการมันไม่สนหรอกเพราะเราเคยเป็นคู่จิ้นกันข้างนอกเขาสนตอนเราอยู่ในนี้
ในบ้านเนี่ยไม่มีใครเอาแล้วนอกจากกูอะ
เมีย
เรากับมันแค่ทำคอนเทนต์ไง
บางที เราก็แยกไม่ออกนะ ว่าไหนคอนเทนต์อันไหนเรื่องจริง
ว้าย อู้ สี่เรื่องเบื้องหลัง
มีงานทำอ่ะแต่ว่ามึงคงไม่เข้าใจหรอกเพราะมึงไม่ได้อยู่จุดเดียวกับกูไง
มึงนั่นแหละที่ไว้ใจไม่ได้
พี่ก็บอกบิวแล้วไงว่าพี่รักบิว
นี่ก็แผนมึงอีกใช่ปะ
ปกติน้องเป็นแบบนี้บ่อยปะพี่ว่ายังไม่เหมาะกับละครช่องว่ะ
ของวงการที่โคตรจะบันเทิงแรงมาก
กูต้องรับผิดชอบจริงๆใช่ไหม
คุณชี
กูอยากอยู่ตรงนี้อยู่เลยโมด กูอยากทำงานอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
ใครบอกอาชีพนี้มันง่ายวะ โคตรอยากให้มาลองทำดูเลย
คือเราแค่เหนื่อยแล้วอะรู้สึกเหมือนเราทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะการเป็นคู่จิ้นเขาอยากให้กูเป็นแบบไหนวะ
ร้ายกาจนะคะก๊อปปี้เอ
ถ้ามึงรู้ว่าลูกมึงห่วยแล้วมึงเอาลูกมึงลงตั้งแต่แรกนะเรื่องมันก็คงไม่แย่ขนาดนี้หรอก
มึงโดนเขาเอามาใช่ปะ
ก็พี่เองไม่ใช่หรอที่เป็นคนบอกให้ผมขายแบบเนี้ย
อย่าแพ้ในสงครามที่เราไม่ได้ก่อดิ
เบิร์ดคะ NC นี่มันอะไรคะ
No children ไงฮะ
No children อ๋อไม่มีเด็กอย่างเงี้ยเหรอคะ
ว้าย ปรบมือดิเมาก่อนอันนี้คือสาบานกันจากใจจริงนะทุกคนเรายังไม่ได้ดู teaser ตัวนี้มาก่อนแล้วมานั่งดูพร้อมๆกับทุกคนเลยรู้สึกตกใจนิดนึงมันมี keyword ต่างๆนานาที่อยู่ข้างในตัว teaser ตัวนี้ที่แบบว่า ความเป็นคู่จิ้นเขาต้องการอะไรจากเรา อันนี้คือไม่รู้นะเธอเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูซีรีส์เต็มๆเนาะดังนั้นคือซีรีส์ค่อนข้างที่จะน่าดูเพราะว่าเหมือนว่าเขาเอาเบื้องหลังของวงการบันเทิงที่โคตรจะบันเทิงที่เขาขึ้นมานะทุกคนเหมือนว่าจะเป็น feel แบบว่า จะไม่เชิงแฉฉันว่าจะมีการสะท้อนข้างในมุมมองของคนดูที่ดูเข้าไปแล้วก็ข้างในมุมมองของวงการบันเทิงหรือว่ามุมมองของนักแสดงเองที่เขาจะสะท้อนออกมาว่าเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันก็ควรที่จะ1 2 3 4 5 6 7 8แบบนี้หรือเปล่าอันนี้คือเมาท์มอยกัน joy ๆสนุกสนานนะทุกคนคือ keyword ที่ว่าแบบว่า
การเป็นคู่จิ้นเขาอยากให้กูเป็นแบบไหนวะ
คือต้องยอมรับก่อนว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยวงการคู่จิ้นอ่ะมีเยอะมาก มากแบบกอไก่ล้านตัวเธอไม่ใช่คู่จิ้นแค่ซีรีส์อย่างเดียวนะนักร้องร้องเพลงดารานักแสดง blah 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 คือมันมีคู่จิ้นทุกวงการมากๆนะฮะแต่ดูจาก keyword ที่เขาใส่มาข้างในตัว teaser นะเรามีความรู้สึกว่าเขาน่าจะ สะท้อนมุมมองบางสิ่งบางอย่างที่นักแสดงที่ไหนไม่เคยพูดมาก่อนเขาอาจจะเอามาพูดข้างในตัวซีรีส์ว่าเราอย่าคาดหวังอะไรมากจนเกินไปกับคู่จิ้นว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นคู่จิ้นกันอ่ะสุดท้ายแล้วเขาต้องแต่งงานกันคุณต้องแต่งงานกันมันอาจจะต้องมีคำนี้เราว่าหลายๆคนอาจจะมีอยู่ข้างในใจนะว่าเราจิ้นกับคนนี้เขาทั้งสองคนต้องแต่งงานกันเท่านั้น นึกออกไหมนึกออกไหมมันจะกลายเป็นความกดดันจากที่เราชื่นชอบเขาทั้งสองคนนะถ้าเราคาดหวังกับเขามากไปอ่ะเธอมันจะทำให้ตัวคนที่คาดหวังอ่ะรู้สึกเจ็บใจและรู้สึกอกหักไปข้างในตัววันหนึ่งอะไรเงี้ยเธอเข้าใจปะ คือเรามีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเอาในเรื่องของมุมมองธุรกิจเข้ามาพูดด้วยเพราะว่าคือทุกอาชีพอันนี้คือบอกก่อนว่าทุกอาชีพแม้กระทั่งอาชีพยูทูบเบอร์เองเราก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเอง จะ get feel ปะฉันว่าเขาน่าจะเล่นมุมนี้นี่คือเปิด teaser มาก็คือเดาขนาดนี้แล้วนะคะทุกคนนี่คือขออนุญาตเดานะทุกคน <laughs> วงเล็บนะคะวงเล็บนะคะคำพูดที่เราพูดไปมันคือการคาดเดาเท่านั้นโอเคไหมขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตเดาความ pattern เรื่องเลยก็น่าจะเป็นมุมนี้อย่างแน่นอนเธอเชื่อฉันเขาน่าจะเอาสิ่งที่เขาแบบไม่เคยพูดออกมาแล้วเป็นสิ่งที่แบบว่า หลายๆคนต้องการมากไปอะไรเงี้ยเข้าใจปะคือบางทีอันนี้คือ not all นะคะทุกคน not all เนาะเพราะว่ามันก็จะมีแบบว่าแบบประมาณว่าเฮ้ยเราแบบจิ้นกับคนนี้แล้วเขาแบบต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้เพื่อที่จะกำหนดชีวิตคนนู้นนู่นนู่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแต่คือข้างในตอนนี้เราก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์แบบนั้นเท่าไหร่แล้วนะส่วนใหญ่คือยุคปัจจุบันเนาะแฟนคลับก็จะ enjoy คุณอยากจะทำอะไรก็ทำแล้วเวลาคุณมีซีรีส์คู่โอเคเราก็ happy ดีใจแล้วแค่นี้ก็เพียงพอนึกออกไหมคือยุคนี้อะไรเงี้ยแต่คือช่วงอาจจะแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยช่วงแบบว่ากบสุวะนึกออกไหมแบบกบสุวะนุ่นวอนุ่นเขตอะไรเงี้ยก็จะมีความคาดหวังว่าโอเคเขาอาจจะต้องแบบว่าโอเคเขาจะต้องแต่งงานกันเขาจะต้องแบบมีลูกมีครอบครัวด้วยกันเพราะเขาคือคู่จิ้นกัน เขาคือคู่ขวัญกันอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าอันนี้คือมุมมองของคู่จิ้นเนาะแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเล่นนะคะทุกคนในเรื่องของการเข้าสู่วงการบันเทิงมันอาจจะทุกคนเคยได้ยินผ่านหูเนาะมันก็จะมีผ่านหูว่าเฮ้ยคนที่จะเข้าวงการบันเทิงได้อะคุณน่ะแบบว่าบางทีอะคุณแสดงไม่ดีเลยอะคุณเอาตัวแรกเข้ามาหรือเปล่า นึกออกไหมเฮ้ยคุณจะเป็นนักร้องเนี่ยร้องไม่ดีเลยอ่ะคุณนู่นนี่นั่นหรือเปล่าดูสิการแต่งตัวของคุณมันเป็นยังไงคุณใช้ตัวเนี่ยเข้ามาในวงการบันเทิงหรือเปล่า มันจะมีพอยนี้เพราะว่าอะไรข้างในตัว teaser เองก็มีเหมือนแบบว่า scene แล้วก็คำพูดที่บอกเอ๊ะมึงกลัวมึงจะไม่ได้เข้ามาสินู่นนี่นั่น
มึงกลัวไอ้โปรดิวเซอร์นั่นไม่พามึงเข้าช่องใหญ่งั้นดิ
อะไรประมาณนั้นฉันว่ามันน่าจะเป็น feel นั้นเนาะแบบว่าโอเคเอาเรื่องที่แบบว่าอาจจะเคยคุ้นหูเรามาก่อนอะไรเงี้ยมาเล่นฉันว่า pattern นี้อย่างแน่นอนแล้วก็ สงครามผู้จัดการ ทุกคนฉันเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินข่าวผ่านหูผ่านตาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมนะทุกคนว่าผู้จัดการคนนั้นเกาเหลากับผู้จัดการคนนี้เขามาให้ร่วมงานกันข้าวบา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 1 2 3 4 5 6 7 8นึกออกไหมประมาณนั้นค่ะแล้วก็อีกหนึ่ง keyword ว่าเฮ้ยรายการดังๆอ่ะเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าเราชีวิตจริงเราจะเป็นยังไงแต่เขาสนใจแค่ว่าเฮ้ยคุณคือคู่จิ้นกันแล้วเราต้องเอามาข้างในรายการให้ได้เพื่อที่จะขายความจิ้นตรงนี้โอ้ my god โอ้ my god ตรงนี้คือชัดเจนมาก อันนี้คือเราพูดเข้าในมุมมองที่เราเป็นยูทูบเบอร์ที่เราเป็นคนหน้ากล้องเหมือนกันนะ เราบอกเลยว่าเฮ้ยวงการบันเทิงอ่ะมันแบบว่าไม่ใช่ง่ายแล้วแบบไม่ได้สวยหรูเหมือนกับที่ทุกคนคิดว่าเฮ้ยแม่งต้องหน้าตาดีเราต้องหล่อเสร็จเราต้องแสดงดีเสร็จแล้วก็แบบมาแค่ยืนยืนนิ่งๆเฉยๆมานั่งแสดงอ่ะแล้วแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแบบว่าโอเคราบรื่นแล้วคุณก็รับเงินอ่ะเธอมันแบบว่ามันคือมันมากกว่านั้นอะไรเงี้ยนึกออกไหมเธอจริงๆคือข้างในวงการเนี้ยแบบว่ามันแบบไม่ง่ายไม่ง่ายเลยแม้กระทั่งวงการยูทูบเบอร์เองก็คือไม่ง่ายนะทุกคนเรายังไม่ได้ถึงวงการนักแสดงวงการดาราเลยขนาดนั้นนะแต่คือเราอยู่แบบใกล้เนาะใกล้กับวงการบันเทิงเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างยากมากแล้วก็รวมถึงแบบว่าเรื่องกระแสเข้ามาอีกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้แบบช่องเราไปตามกระแสของเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนดังนั้นคือข้างในวงการบันเทิงมันก็จะมีอะไรที่มันแบบยิบย่อยมากกว่าที่เราคิดดังนั้นคือซีรีส์เนี้ยก็น่าจะ ตีแผ่ข้างในมุมมองวงการบันเทิงที่มันมากขึ้นแล้วก็บวกกับวงการวายด้วยเพราะว่าอันนี้เป็น War of Y นั่นเองดังนั้นคือเราก็น่าจะได้เห็นมุมมองของวงการวายมากขึ้นส่วนสำหรับใครที่เข้าใจอยู่แล้วก็น่าจะ enjoy กับซีรีส์เรื่องนี้นะสำหรับเราว่าเนาะเพราะเราก็เป็นหนึ่งคนที่เราเข้าใจอยู่แล้วแล้วเราก็มีคู่จิ้นที่เราโอเคแบบชื่นชอบอยู่แล้วแต่เราก็แบบว่าไม่ได้ไปคาดหวังว่าเขาจะต้องมาคบกันจริงๆแล้วเขาต้องเป็นแฟนกันจริงๆเข้าใจปะด้วยความที่ว่าเรารู้ว่าโอเค การทำงานหรือกระแสสังคมหรือใดๆอ่ะ มันก็อยู่ในบริบทของมันอะไรเงี้ยค่ะทุกคนบางทีเอ้ยเขาอยู่กันแบบเอ้ยเป็นคู่เสร็จแล้วเขาก็มีงานก็ enjoy ดีนู่นนี่นั่นแต่พอวันหนึ่งปุ๊บแล้วเขาต้องแยกกันหรือว่าต่างฝ่ายต่างไปทำงานกันเราก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเธอนึกออกมาด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่โอเคแยกแยะได้อยู่แล้วว่าโอเคข้างในความเป็นคู่จิ้นและข้างในชีวิตจริงมันอาจจะคนละส่วนกันอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็มีอีกหนึ่งช็อตที่เรามีความรู้สึกว่าอันนั้นขนลุกมากเลยนะว่าเฮ้ย สรุปไม่รู้ละอันไหนคือเป็นเรื่องเล่นแล้วก็เรื่องจริงเพราะว่ามีคู่หนึ่งที่บอกว่าจะต้อง service นึกออกไหมจะต้อง service ว่าเขาเป็นคู่จิ้นแต่คืออีกคนนึงเขามีแฟนอยู่แล้วเธอ get ปะดังนั้นคือตรงนี้ก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่า <laughs> ดังนั้นคือเตรียมดราม่าได้เลยค่ะกับซีรีส์นี้เลิศ10 10 10ไม่หักประมาณนี้ก็ลองลุ้นแล้วกันค่ะทุกคนว่าเรื่องเต็มๆที่เขาจะทำออกมานั้นจะ enjoy สนุกสนานขนาดไหนนะทุกคนพอดูแล้วก็อยากดูนะคะทุกคนก็คิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะ react ได้แหละ <laughs> น่าจะ react ได้แหละไม่น่าจะติดอะไรหรอกเธอทุกคนเอาจริงๆเรื่องเนี้ยนอนนึกออกไหม <laughs> โอเคไหมฮะทุกคนประมาณนี้ค่ะอะ โอเค ทุกคนก็เอาเป็นว่าพูดไว้เท่านี้แล้วกันนะ ใครที่อยากจะดู teaser ตัวนี้เต็มๆ ก็สามารถไปดูได้ที่ YouTube ช่อง Copy A Bangkok ได้เลยนะ ทุกคนดูกันฉ่ำๆดูวนไปแล้วก็คอยจับพิรุธกุ๊ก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 เอ๊ะมี keyword อะไรอีกหรือเปล่านะทุกคนเราอาจจะเก็บไม่หมดก็ได้แล้วก็มาแบบเมาส์มอยสั้นๆ มาดูสั้นๆ react สั้นๆ ประมาณนี้ละกันนะ โอเคไหมทุกคน โอเค ตามนั้นใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะทุกคน แล้ววันนี้ถ้าเพื่อนพูดจาไม่ดีหรือว่า reaction ไม่ถูกจริตใครหรือว่าคำพูดไหนที่ไม่เข้าหูใครเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยณที่นี้ด้วยนะทุกคนเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคำพูดที่บุญพูดไปเป็นการแค่คาดเดาแล้วก็วิเคราะห์เนื้อเรื่องความน่าจะเป็นเท่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะทุกคนโอเค ตามนั้นจ้ะอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าพูดไว้เท่านี้ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย